ถึงอายุจริงจะเลขสี่แต่ก็อยากหยุดหน้าไว้แค่เลขสองกับเลขสามนะ คือก่อนหน้านี้บิ๊วมีปัญหาว่าแบบผิวอะมันไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ แล้วก็มีฝ้าแดดขึ้นบ้างนิดหน่อย
บิ๊วเลยลองจัด Eucerin RadianceLift มาครบเซต ไม่ว่าจะน้ำตบเซรั่ม night cream ใช้ด้วยกันอะบอกเลยว่ายิ่งเห็นผล
เริ่มจาก RadianceLift Boosting Essence ตัวเนี้ยใช้สำหรับ boost ความชุ่มชื้น มีไทอามิดอลลดฝ้าแดด ต่อด้วย ทรี ดี เซรั่มที่ช่วยให้ผิวแน่น แล้วปิดท้ายด้วย night cream ก่อนนอน ที่มีคอลลาเจนอิลาสติน complex สารกระชับผิวที่ช่วย boost ให้ผิวแน่น firm กระชับ เน้นฟื้นฟูผิวตอนเรานอนหลับ
คือก่อนหน้านี้บิ๊วมีปัญหาว่าแบบผิวอะมันไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ แล้วก็มีฝ้าแดดขึ้นบ้างนิดหน่อย พอใช้ได้ประมาณสองสัปดาห์ สิ่งที่รู้สึกก่อนเลยก็คือผิวบิ๊วมันดูแน่นขึ้นน่ะ แล้วก็ช่วยลดฝ้าแดดไปพร้อมกันด้วยนะ ของมันต้องมี Eucerin RadianceLift เซตสุด iconic ที่สาววัยเลขสี่ห้ามพลาด